อยิ่งยิ่งสุดคุ้มก็พีแต่ไปอยู่ห้าล้านห้าร้อยเจ็ดสบหกล้านปีคุ้มไหมคุ้มเออเออนี่นะ,ะเราลองถ้าเราฟังวันผ่านเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราเนี่ยมีบุญมากนะเราจะได้รูป,ปรกายใหม่ที่งดงามนะ คือเป็นชาวสวรรค์นเนี่ยเป็นหนุ่มเป็นสาวเสมอเลยและทีเดียวหนุ่มทีเดียวสาวทีเดียวเอออยู่บนสวรรค์นั่นนะอายุสิบห้าสิบหกนี่นะจ๊ะหนุ่มมว้วนเดียวจบมว้วนเดียวเลยยาวนานขนานเนี่ในเมืองมนุษย์เนี่ยเรามีช่วงจังหวะเป็นหนุ่มเป็นสาวแค่ไม่กี่ปี แล้วแล้วเราก็ถูกช่วงชิงความหนุ่มสาวแข็งแรงไปเลยจากตัวของเรานี่นะแต่ตรงนั้นนั้ไม่ใช่เลยเราจะอยู่ยาวนานถึงขนาดนั้นนี่ไม่ได้พูดถึงวงบิญเศษเขตปรมโพสัต์นะจ๊ะพูดถึงปกติธรรมดาของชาวสวรรค์ชั้นนี้ตั้งแต่เขต นอกสุดเลยขอบขอบขอ,บของสวรรค์ชันดุสิทธ์แล้วก็ไล่มาในเขตของอนิจจตาโพธิสัตว์และเขตนิยตตาโพธิสัตว์และเขตของอัประอริยเจ้านี่นะจ๊ะนี่ไงคือท่านต้องหมดกำลังบุญแล้วลงมาหรืออธิษฐานจิตลงมาสร้างบรารมีอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ถ้าวงบุญพิเศษเขตบรามโพธิสัตว์นี่เรามีภารกิจต้องทำเนะ่ะแล้วก็จะเราจะลงเกิดยากนะไม่ใช่ง่ายเลยนะต้องมีภารกิจภารกิจที่จะลงมาตามไปเด็บคุณหลวงปู่มาเนี่ยที่เป็นส่วนหนึ่งในการปรับมารของท่านแหละเนี่ยเราจะลงมาในตอนช่วงนั้น เพื่อมายึดครองกับให้มนุษย์หยาบที่จะเป็นปาบาปมานี่เนะนี๋ยไอคุณผู้ใหญ่กระรงจําม,มานะมาไลาฟังเนะ่จะถือสา,สาครูผู้ใหญ่ถือสาไหม,ม<า>ถ้าถือสาจะได้ไม่ต้องฟังต่อหืมแลออนี่เนะาะจะลงมาเนะี่ไม่ใช่ง่ายนะพยายามากลัวมากถ้าเป็นเออถ้าไม่ได้อยู่วงวิวเศษรีบลงไปเลย อ่ากาบังคับตามแต่นี่ไม่ใช่นะอืมันจะลงมานี่ไม่ใช่เลยยากจะต้องได้รับคําสั่งเออนี่จากใครก็ไม่ทราบนะอือ <laughs> <laughs> หรือไม่ทราบก็ไม่บอกนี่นะอ่า <laughs> เดี๋ยวจะกลัวกลัวจะรู้เนี่ยนี่อ่ะ มันเอาเรื่องทีเดียวนะเอาเป็นว่าเมื่อถึงตอนนั้นนะทุกคนเนี่ยจะนั่งมาที่ไปอยู่วันนั้นนะก็มาคอยได้ไปสนุกสนานบุญบันเทิงแบบชาวสวรรค์กท็ทั่วไปนะก็จะมีโต๊ะเต้นก็มีบ้างนะตอนช่วงแรกๆนะในขึ้นใหม่ไปเพื่อจะให้คุ้นกับสังคมของชาวสวรรค์นั่นนะไปชม สวนชมนู่นชมนี่อะไรต่างๆแทบเตียโดนตามตัวกันแล้วเออนี่นี่นะคล,คล้ายๆกับว่าเปลี่ยนที่ทำงานจากเมืองมรุดไปสู่เทวโลกนั่นนี่นะก็มาเพื่อการนี้นะ่ยไม่ใช่เพื่อการอื่นเลยก็ไปทำงานแต่ตอนนั้นทำก็ทำหยุดทำนิ่งเลยนี่อย่างที่หลวงพ่อ พรครูสมุดกวีท่านบอกหยุดหยุดอะไรเนี่ยไปอยู่วันก็ต้องไปหยุดกันอีกนี่ใช่เวลามามาเป็นทีมเลยนะมันจะมีช่วงแวบหนึ่งที่จะลงมาจะจริงช่วงช่วงจิงนของผู้ทีดก็จะส่งลงมาก,กับพญาม,มานเนี่ยนะจะอ,อยู่ในนิพพานรับทั้งรับทั้งเปิดเผย รับๆเป็นไปจะไปทําความผิดทําความดีที่ละเอียดละเอียดละเอียด,เอ,ยดเอียดไปเรื่อยๆซ่อนก็อยู่ข้างในแล,แล้วก็ส่งมาที่ปุ๊บเลยมาทีเยอะเลยแต่และคนก็จะทราบด้วยตัวเองนะเพราะคำสั่งนี้นจะถูกส่งผ่านศูนย์กลางกายอ,อ,อาฐานที่เจ็ดนี่ของเทพประบุเทพธิดาวงบนวิเศษเขตรบรยษัท นิ่งจะแตกต่างจากของท่านนิยตะโพธิสัตว์นะถ้าจะลงมาตัดสรุปเป็นพระสัมมสัมพุทิเจ้าน,ะน,นท่านต้องบารมีเต็มเปี่ยมและเทวดา,าพรมแรงดางไปอาราธนามาอย่างนี้นะจ๊ะถึงจะลงมาแล้วก็ท่านก็พิจารณาอะไรต่งางมาหาปัญจพิโลกนันนะหอย่าง ถึงเวลาที่จะได้บรรจุตําแหน่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจา้าถึงคราวควรแล้วก็จุติเวลาจะลงมาเกิดทั้งกน็นั่งสมาธิอาการติดฐานจิตแวบลงมานี่เข้าสู่ขันพระมรดานในตระกูลที่โลกยกย่องในโลกยกนั้นตระกูลไหนสูงสุดที่มนุษย์เทิดทูนเคารพบูชาก็จะลงสู่ ตระกูลนั้นและที่จริงที่เรามาเกิดของหมูคณะเรานี่ต้องเรามาเกิดแล้วรวยนะ,ะต้องมีอุปกรณ์ในการสร้างบรมวิถสมบูรณ์แต่ก็นั่ยแหละมารันไม่ใช่หมูแล้วก็อีกอย่างมันก็ไม่ใช่แมวด้วยเออแต่ว่ามารมันก็คือมานนี่นะอเพราะว่ามันเป็นคู่ต่อสู้กันนี่ไงาตามที่หลวงพ่อพระครูสมุทรกวีท่าน ไล่ฟังแล้วพระมหาธิระหลายรูปไล่ฟังนะครูครไมอยากกระทรงจําแล้วก็เอามาปฏิบัต่อเล่าสู่กันฟังเนะี่ยนี่นะพอทนฟังกันไหวไหมนี่นะจะต้องมาเกิดในตระกูลที่ดีนะเนี่ยแล้วก็จะต้องมีทั้งรูปสมบัติที่งดงามแข็งแรงจะได้เหมาะสมที่จะเป็นฐานทัพหยาบนี่ไงจะได้รองรับ นี่นะเนาะงผู้ที่ส่งเรามานี่นะซ้อนๆๆๆๆต้องมีทรัพย์สมบัติด,ด้วยรอท่าเรานะไม่ใช่อ่ะมัวต้องมานั่งทำมาหากินนำมาค้าขายหรือจะทำอะไรดีเออนี่คิดไม่ออกนี่นะจะต้องมีความพร้อมเพราะมาเพื่อการนี้เนะี่ยแล้วก็ต้องมีคนทรสมบัติฉลาด เขาบอกว่ารอหลวงปู่มาทันทีเลยเไม่ต้องคิดนานคือจะคิดเองเนี่ยเออบุญเราต้องทำไม่ใช่ไอ้ทำไปทำไมอะไรอางี้ไอ้ทำไมทำบ่อยทำถี่อะไรงี้เ่ยมันจะไม่มีอย่างงี้จะคิดเองเน่ะคิดทำก่อนแต่ว่าจะไม่คิดดูก่อนคิดออกเองเลยบุญในตัวจะสอนนะนี่แล้วก็จะมีบริวารสมมีอะไรทุกอย่าง ป็นอุปกรณ์การสร้างบริพล้อมลงมาก็มาแน่นโอ้โหพอได้ช่องแวบมาเขาก็แวบมาตาเมื่อกันเนี่ยนะตอนแรกก็มาเป็นทีมเลยเนะี่ยเยอะแยะแต่ก็ลงมาทีเดียวตุ่มกระจายกันไปหมดเลยโอ้อกระจายกระจายตุ่มยังไงเออก็ไม่บอกอีกเมื่อกัน กลัวจะรู look, ้เนี่ยเดี๋ยวรู like, ้อ่ะรู้เธอเห็นประโยชน์อันใดก็เราก็มากันอยู่แล้วเออนี่นาะอออนี่ก็ต้องมากันอย่างนั้นนะแล้วแต่ละคนที่ลงมานี่นะอืม ออ oh. ย่างอย่างไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเอาันนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ <10. S 1> เอาถึงไหนละถึงไหนละ กระจายกระจายนะก็เลยต้องไปเกิดที่ดู่นที่นะี่เห็นญาติหลมๆก็ยอบประสาทนี่ต้องว่าเอากลายเป็นกองฟางนี่นะโอ้ก็ต้องทำมาหากินทามาก้าขายแต่ก็กลับมารวมกันได้นเะพราะแต่ละคนนี่นะอ อยากฟงังจริงๆเลยเออแต่ละคนเนี่ยแต่ละคนนี่เลยมีผู้เลี้ยงผู้รักษามานะที่จะรักษาเนี่ยให้เรามารวมกันเนี่ยผู้เลี้ยงผู้รักษาคือใคร oh, <okay. S 1> เอ่ออัลบอยู่ตรงไหนยังไงเนี่ยนี่เนาะนั่นนี่นนแล้วหน้าตาเป็นไง oh, <okay. S 1> เออ นี่กลัวจะรู้เนะี่ยนฮะ,ะนี่นะเยอะแย,ยะเลยเ<อ>งินสู้กับพยามารก็ไม่ได้หรอกเอ,อแล้วไปเดชคุณหลวงปู่็็ต้องเสียบุญไปเนะี่ยไปตามมาเนะี่ยเพราะบุญนั้นนั้นจะสู้กับบาปได้บาปนี่นะเราจะไปเอาไม้ก็ไปสู้มันนี่นะไม่ได้ จะเอาปืนใหญ่ไปยิงสู้ไม่นลต้องบุญอย่างเดียว oh. อกุศลาธรรมะจะต้องสู้กันด้วยกุศลาธรรมะ oh. เออนี่ oh. ไชจะธรรมดำหรือกนอธรรมจะต้องสู้ด้วยสุขธรรมคือธรรมอันขาวอันบริสุทธิ์ในตอนนั้นเรายังโนเนี่เรายังไม่รู้เรื่องเนี่ยมันคืออะไรกันรู้เราก็ยังไปตักต่อยไหนเนาะ <laughs> พระเดชพระคุณท่าน รู้แล้วเห็นแล้วรู้แจ้งเห็นแ,แจ้งท,ทั้งตลอดท่าก็สั่งตามกันเลยนะเ oh. นี่ยตามมาสั่งตามมาเลยนี่สังกษีบ,บุญไปด้วยสู้กับพญามอนแล้วก็ไปแก้ไขผู้เลี้ยงบุรุษานี่เนะี่ยให้สะอาดแล้วก็สั่งผู้เลี้ยงบ้รกษารดูแลผู้เลี้ยงู้รกษารนะั้นไม่ใช่มีคนหนึ่งก็มีหนึ่งไม่ใช่นะ, oh. อ,ะองค์ครักองค์ครักพิทักษ์นักรบกองทับทามเนี่ย ไม่ธรรมดาหรอกอพูดไปเดี๋ยวก็เนาะนี่หยุดเป็นตัวสำเร็จไงไปหยุดให้ได้ซะก่อนนี่นะนี่เห็มไหมอ้าวนี่ <laughs> น <laughs> เยอะกันแล้วกันแหละนี่นะอ่าก็จะเอามารวมกันได้ไ,ไม่ใช่ธรรมดานะโอเริ่อมันซับซ้อนเยอะแยะไปหมด<ไ>ที่พูดอย่างนี้เพื่อให้เราได้รู้จักหลวงปู่เพิ่มขึ้นอ่พราะเรื่องนี้เนี่ยหลวงปู่ท่านทายทอดมาโดยเริ่มต้นจากหยุดเนี่ยเป็นตัวสําเร็จท่านหยุดใจได้พอหยุดใจได้ความสว่างเกิด ท่านมองผ่านความสว่างใหมก็เห็นภาพเห็นแจ้งพอเห็นแจ้งก็รู้แจ้งรู้แจ้งก็แทงตลอดเลยในเรื่องราวต่างๆสิ่งที่เป็นความลับของชีวิตก็ถูกปลดโผอยกันไปเลยนี่นะนี่ไม่ําไม่ใช่เรื่องธรรมดาเรากำลังจะหลอกใครเนี่ยรู้หรือเปล่าเออนี่นะมันเกี่ยวกับตัวของเราเลยนะนี่อาถึงไหนแล้วลืมไปเลย เยอะจ้าผู้เลี้ยงผู้ศกษานี่นะไม่ใช่เทวดานะไม่ใช่พรมไม่ใช่อรูปพรมแต่นี่นะเป็นผู้เลี้ยงผู้ศึกษาเอนี่นะโอ้ <c oughs> เดี๋ยวเราฟังอนุภาพหลวงปู่ไปก่อนเดี๋ยวจะมาใหม่นี่นะ อนุภาพนี่เนาะนี่นะนี่นี่นี่นะนี่นะน,น,นี่อนุภาพเนาะอนุภาพหลวงปู่นี่ก่อนแล้วก็ต่อด้วยนี่นะต่อด้วยต่อด้วยอืมอออต่ออะไรจ้ะ จ้ามาเยอะไม่ได้มัทั้งเยอะนะ่ะขนาดเยอะเองเป็นอย่างนี้เลยอือเออนาเยอะยอย่างนี้เลยเนะี่ยแล้วเขาอยู่ตรงไหนเมื่อเขามาใหญ่เทวกดาไปพรอมมใหญ่อารพมแล้วเขาเป็นใครเขาเป็นผู้เรียนปรุศานะอ,นะอยู่ตรงหยุดนดั่นแหละ ต้งหยุดจุดที่หยุดนิ่งนะะอยู่ตรงนั้นนะจะมีพอบภูมิเราเนี่ยต้องรู้จักผู้เลี้ยงผู้ลักษาของเราเนะเวลาเราขี้เกียจทําบุญนี่ยขี้เกียจนั่งมาทีหรือไปโตเตน,นะเราต้องสงสารผู้เลี้ยงผู้ลักษาบ้างเขาดูแลเราเพราะเขาก็ถูกสั่งมาดูแล,แ,ลแลนั่นนะยังไม่ได้เข้าทรงเนาะ <c oughs> เป็นภารกิจนะคือถ้าก็ดูแลกายมนุษย์อยางไม่ดีมีปัญหาเหมือนกัน oh. เ,อ,เ,อ,เรนรอรื่องมันซับซ้อนดีแบ oh. ี่มันมีปัญหาก็คือเอาอีกแล้ะ <laughs> <laughs> พวกนี้ดิอาจจะแนะวิธีให้นะหลวงปู่ท่านแนะว่าหยุดปนเ็ตัวสำเร็จแล้วเราจะไปดูได้ด้วยตัวของเราเอง เราเนี่ยอย่าเพิ่งตายฟรีต้องรู้จักผู้เลี้ยงผู้ลูกษารเราก่อนมีลักษณะเป็นอย่างไรอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยแล้วเขามีภารกิจอ,ะ,อะไรอย่างไงแล้วทำไมเราควรจะต้องสงสารเขาละ่ะถ้าเขาดูแลไม่ดีเขาจะมีปัญหาอะไรนี่ยสิ่งนี้ค้างคาใจแต่คำตอบอยู่ตรงหยุดกันนิ่งนี่แหละมก็จะไปเห็นเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้นะนี่ ทรงจำจากหลวงปู่คุณยายคนโน้นคนนี้เล่าออฟังก็มาเล่าออต่อนะ<ร>ไม่เกี่ยวคุณไม่ใหญ่นะไม่เกี่ยวนะอย่าเพิ่งมาอัดกันนะ,ะนี่เนะะคือพวกไม่เห็นมักมีปัญหาเน, <c oughs> นี่ยเป็นอย่างนี้เนาะประเ็นบนสวรรค์นี่น่าอยู่มากเลย <c oughs> มันโอ้แค่วันเดียวก็เหลือเฟือนะ แต่าห้าล้านกว่าวนะันเนี่ยห้าห้าเท่าไห้าล้าน576รล้านอเจ็ดสิบกล้านปีมนุษย์นี่ดีเนาะตรงนั้นนะ่ะแต่ก็ไม่ใช่ไม่เปิดโอกาสให้ไปทำนูน่นทำนี้ก็ไม่ใช่นะนนก็ปกติของจาสวรรค์แต่ว่าต่างกันในที่จะไปถึงนั้นนั้นมันก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ไปชมสวนชม,น,น,ชมน,นู่นชมนี่ จะมีอารมณ์หรือความรู้สึกที่แตกต่างจากชาวสวรรค์ทั่วๆไปคือจะมุ่งมื่ธรรมาธิที่วิมานของมหาสมณะเทวบุตรเพื่อที่จะสะสารท่าธรรมของตัวเองเพราะตั้งก่อนเรามาเอก่อนตั้งใจดีนะ,ะรู้หน้าที่ดีดีเรามาเกิดเราต้องมันงี้งี้งี้ลงมาวิตายลืมไป <c oughs> เออพวก็ลืมไปไงี้นะ <c oughs> ้ที่ลืมเนี่ยนะก็เพราะเขาทำให้ลืมที่เอาเอาวิชานำะมาบทบังไปไงมันมาเพราะว่าการเกิดเกิดมาปั๊บเสียบเลยเสียบโดยการสอดสอดมาในไใส้ไส้กลางกายของเราแหละเออดังนั้นเนี่ยแล้วก็อยู่ลับๆลึกๆเราเราไม่รู้ตัวเลยแล้วก็คอยสอนเราเนี่ยผ่านระบบความคิดคำพูดการทำว่าอืม ปุ่งนี้อย่ามาเลยอย่ามาหล่อหลงปู่อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไปนู่นดีกวา่าฮะเขาก็จะตึ่นเราจะไปติดกระโหลกกะลาอะไรเงี้ยไปนู่นเถอะอะไรเงี้ยเนี่ยนะแต่กายมันล์ไปรู้เรื่องเลยแต่ว่ามันมีอยู่สองสิ่งที่สู้อยู่ภายในนี่นะที่จริงมันมีอยู่สามสิ่งแต่สู้นจริงอยู่สองสิ่งอีกสิ่งนั้นเฉย เพราะสรรพสัตว์และสรรพสิ่งจะต้องเกิดขึ้นด้ทมสามประการนั่นแหละทำที่เป็นกุศลทำที่เป็นอกุศลแล้วก็ทำที่เป็นกลางกลางไม่ว่าคนสัตว์สิ่งของต้นหม,มากรากไม้ก็จะมีอย่างนี้นั่นแล้วเขาก็จะบังคับอยู่ข้างในอย่างที่เราไม่รู้ตัวตอนจะมาเกิดใหม่นี่เวลาชุมนุมกันนี่นะประชุมกันก่อนทุกคนจะตั้งใจแน่วแน่เนี่ยดีมากแต่ว่าลงมาแล้วมมนลืมเพราะเขาเอามาบดบังนี่แหละ นี่นะแล้วก็ตรึงไปติดกระโหลกลาดังกล่าวก็จะตามกลับมาได้ยังไงหลวงพ่อเดี๋ยวหลวงพูดทั้งทั้งทั้งใจกเเเรรษษาา็เสียบุญเสียบารมีมามากผู้เลี้ยงพระสงฆาก็เสียบุญเสียบารมีมากที่จะดึงเอากลับเขมามาแล้วหน่อยให้มาถึงแล้วยังไปอีกนี่นะเออยังไปโตเต้นู่นี่อีกแยะๆเลยเนี่ยแล้วก็มาแล้วก็แบ่งหน้าที่กันลงมานะ ชุดนี้มีธาตุธรรมอย่างนี้ต้องเข้าไปสู่ภายในเป็นนักรบภายในชุดนี้เป็นนักรบภายนอกทางเผยแผ่ขยายความรู้ให้มวลมนุษยชาติรู้ว่าวนในตัวน่ยมีพระธรรมกายพระรัตนตรัยอยู่ในตัวเป็นฝ่ายเยผยแพ่ทีนี้การขยายงานเผยแผ่เนี่ยต้องมีทีมีทุนมีที่พระอาจารยนก็ ทีมที่ขยายก็ดีทีมที่จะเข้าไปสู่ภายในทำวิชาสู้รลบปลบมือพยาบาลคดีนเนี่ยไม่ได้จะมาหากินโอ้ยจะมีทีมหนึ่งทำหน้าที่ไปหาทรัพย์มาอนี่ยเขาเรียกกองสบเสบียงนี่นะนี่ไงพะมีคนมามนก็จะต้องสร้างที่รองรับคนอา็จะมีฝ่ายปฏิสังขรณ์คอยดูแลก่อ,อสร้างสอบแซมอะไรอต่างๆดูแลต่างๆซีทีมนี่แหละ สี่นาที่แหละที่ประกอบข้าเป็นกระบวนของกองทัพรมที่จะสู้รบปรบมือพยายามมค่าศึกที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติซึ่งอยู่ต้องผ่านภายในตัวของเราไม่ใช่ถืออาวุธไปรบกันข้างนอกนั่นนะการสู้รบภายในกับศัตรูที่แท้จริงเนะี่ยไม่มีการสูญเสียไม่มีเสียน้ําตาไม่มีการพัดพลาดนี่นะจ๊ะม,มีการใช้อาวุธยุธโทโธปรกรณ์ และการสู้รบกับข้าวศึกแท้จริงภายในของตัวเรานั้นสู้โดยพื้นฐานอารมณ์ดีอารมณ์สบายพื้นฐานมีความสุขซึ่งแตกต่างจากการรบภายนอกต้องใช้อุธจุทโธปรกรณ์กันเนี่ยเวลาไปรบทีนี่พ oh. อคิดจะรบก็แก่ไปหน่อยในชะ่แหลทั้งเครียด <laughs> เอ็นเคร่งนะ oh. นี่นะ <Yeah. S 1> แปลว่าอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์ร้ายอารมณ์ร้อนอย่างนั้นเนี่ย ต้องทําให้เขาพินาศต้องนั้นต้องนี่แรงๆนี่ไม่เลยนี่เข้าไปสู่ภายในเนี่ยต้องพื้นฐานด้วยอารมณ์ดีอารมณ์สบายกุศลธรรมาธรที่เป็นกุศลเนี่ยพระเดชกุหลงปู่ท่าเรียกว่าฝ่ายบุญพาปราบรวนนี่นะถึงจะแบ่งเป็นสองภารกิจคือภาคปโปรดกับภาคปราบแต่อยู่ในฝ่ายกุศลธรรมายธที่เป็นกุศลตามทันว่าใช่เนี่ย มีจำนวนมากนะเยอะพอๆพอกันแหละ oh, <okay. S 2> กับไฟถูกปราบภาคถูกปราบที่เรียกว่าอากุศลธรรมานั่นมันจะสู้กันตั้งแต่ข้างในเพราะฉะนั้นที่มนุษย์นี่มันลบกันเองนะแต่ไม่ได้เป็นลบกับข้าศึกติดแท้จริงมนุษย์นี่นลบกันเองเนะี่ยเพราะแต่ละคนก็ไม่รู้ ก่อนมาเกิดมาจากไหนมาทําไมแล้วตายเราจะไปไหนอะไรคกอเป้าหมายชีวิตไม่รู้เลยแล้วตอนลงใหม่ๆนี่นะแผ่นดินนี่เป็นแผ่นเดียวกันนะไม่มีคําว่าอนัน,น,นตจักรวานนะมีแค่เอกจักรวาลเออโื้ดีนี่นะแล้วก็การปรู้หยาบแล้วไม่ได้แตกต่างกันอย่างนี้นะอ,อืม เออเหมือนกันเลยเออเดี๋ยวมันจะเยอะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยนี่นะพรุ่งนี้เราจะมีรูปเด็กหลวงปโพดิอ๋อนี่ไงสวยไหมนี่นี่นี่ไงโอ้ไปพรุ่งนี้ไงรวยเร็วรวยเร็วนี่เราจะจะได้อย่างนี้นะไว้เออเนี่ยไว้ยกนี่นะพรุ่งนี้เราจะได้กันหมดเลยนี่ นี่นี่นี่นะนเอาไปไฟว้บูชาที่บ้านจะได้ไปเชื่อมสายบุญับท่านอย่างนี้ไงพอเรานึกถึงท่านปุ๊บใจเราก็จะไปจรดที่ท่านแล้วท่านก็มีวิธีการท่านแหละที่จะแก้ไขนี่นะพรุ่งนี้เรามารับกันเนอะนี่รูปหลวงปู่เรามารับไปบูชาที่บ้าน,นเงนี่ยฟรีจ้ะ<า>ชอบไหมชอบ ฟรีจ้าใอา่พอไปบูชาท่านนี่นะโรยเดอร์ชาเอาอนี่นี่นี่จะนี่ไม่ธรรมดาหรอกนี่นะแล้วไปเดิมมนุษย์นี่นะเอ,เ,อเอาออกนิดเองนี่ไม,ไ, <laughs> ไม่ได้มีภาษาแตกต่างอันนี้นะนี่หลบสมบัติส้ำสัพปัตคุณสมบัติ ไม่เลยมีความแตกต่างอะไรเลนะแต่อะไรทําให้แตกต่างแล้วทำทำไมถึงจะต้องทําให้แตกต่างเนะี่ยทไปทําไมเนะี่ยเออก็เพื่อที่จะได้คุยกันไม่รู้เรื่องไงเออนี่นะการคุยกันไม่รู้เรื่องนี่มีปัญหานะเออเอาแค่ประโยคไอ้คนที่พูดไม่รู้เรื่องไงเออ นี่นะอ่าแค่ภาษาเดียวกันยังพูดกับนไม่น่าเชื่อนะงันเราลองคิดไปสิเดแต่เดีย๋ดยนี้ไม่ได้มีมีมีเชื้อชาติศาส,สนาเผ่าพันธุ์ขนมเนยมวัามประเปณีที่แตกต่างกันไม่นะมันเหมือนกันมือนแต่เขานั่นแหละอ่าทำให้แตกต่างนี่เขาเรียกว่าทํำไมต้องทําให้แตกต่างดีว่าแอนลูน แบ่งแยกกับปกครองไงอมาให้รวมกันนี่ไงเดยวมันจะเยอะไปเดี๋ยวเรานี่นี่นี่นะอย่าลือเอามหาสวนนิธิที่รับไปเนี่ยเอากลับมาหลอวันพรุ่งนี้ด้วยนะรูปร่างไงจ้ามหาสวนนิธิอ๋ออืมเพื่อจะดูมีใครบอกไป็นเหลี่ยมเหลี่ยมมั่งนี่นะราไปอธิษฐานจิตหรือเปล่าจ๊ะอธิษฐานพรุ่งนี้ต้องนำมานะจ๊ะ ถ้าใครไม่นำมาแล้วก็ถ้าจะมารับอีกก็ต้งงองหนึ่งกองนี่ต้องสร้างกุศลเพิ่มขึ้นเขาเรียกกุศลวิวัรนะ,ะเพื่อจะไดะ้ป้องกันความแก้ไขความไม่จำของเรานี่นะมันก็ไม่ใช่ลืมแต่มันไม่จำเราก็จะได้เอามานะเดี๋ยวเราจะได้มาทบทวนประวัติของพระเด็จคุณหลวงปู่ผู้คนผู้วิชาธรรมกายกันแช้ you ah.